ครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามา ชม โปรแกรม Skype เวอร์ชัน 3.0 นะครับ ซึ่ง อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ ว่ามีจุดเด่นอยู่ที่ระบบ video call นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูเลย ผมจะลอง Connect ระหว่าง iPhone 4 กับ ตัว PC นะครับ โอเคแล้วเข้าโปรแกรม Skype ก่อน ครับ รอสักครู่ฮะ โอเคครับ ก็สำหรับโปรแกรมนะครับ Skype 3.0 นะครับเริ่มหลักๆแล้วมันก็ยังไม่แตกต่างอะไรจากตัวเก่ามากนะฮะ ระบบ Contact ยังเหมือนเดิมครับที่เพิ่มเข้ามาก็ถ้าเกิดสมมุติถ้าเกิดเครื่อง PC หรือว่า iPhone ของใครรองรับระบบ video call หรือมีกล้องหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะขึ้นเป็นรูป กล้องเนี่ยฮะกล้องวิดีโออยู่ตรงนี้ ฮะถ้าเกิด การ Connect กับ PC แล้วเครื่อง PC เครื่องที่เรา Connect ด้วยที่เราจะ ส่งไปเนี่ยมันไม่มีกล้องไม่มีเว็บแคมเนี่ยมันก็จะไม่ขึ้นฮะ ก็คือเขาจะ รับภาพเราได้อย่างเดียวฮะแต่เขาจะไม่สามารถส่งได้ ฮะอันนี้คือหลักๆของหน้าตายังเหมือนเดิมอยู่นะฮะ ครับแล้ววิธีการเรียกนะฮะเดี๋ยวผมจะลอง เรียกจากตัว iPhone เลยแล้วกันนี่กดเข้าไปที่ชื่อ ไหมฮะก็จะมีคือเมนูตรงนี้จะถูกเพิ่มเข้ามาคือระบบ video call นั่นเองที่ถูกเพิ่มเข้ามา ลองกดลงไปเลย รอสักครู่ฮะตอนนี้ผมทำงานผ่านตัวเครือข่าย 3G นะฮะ นี่ดูที่จอครับ มีคนเรียกมาแล้วนะฮะนี่เราสามารถเลือกตอบได้ฮะจะ answer เฉพาะแบบเสียงผ่าน VoIP ฮะหรือว่าจะ answer with video ได้อันนี้ผ่านระบบ data ผมจะลองอันนี้ นี่ ไหมฮะ อันนี้เว็บแคมที่ผมใช้อยู่นะฮะอันนี้ภาพข้างล่างนี่คือเว็บจากกล้องตัวนี้ซื้อส่องที่ตัวเราข้างบนคือ นี่จากตัว iPhone นี้นี่ครับ นี่ครับ โดยไอ ในสำหรับ Skype บน iPhone นะครับสามารถที่จะ ดูแบบ landscape ได้ด้วยนี่ ฮะ ก็คือการทำงานผ่านระบบ 3G มันผมว่าค่อนข้างลื่นไหลนะฮะแต่ภาพอาจจะไม่ได้ชัดอะไรเหมือนตัว FaceTime ที่ Apple ให้มานะฮะ อีกทั้งเรายังสามารถสลับกล้องหน้าได้ด้วย นี่กดตรงนี้ฮะเราจะนี่ no camera คือ ตัดไม่ให้ใช้ภาพฮะใช้งานแค่เสียงอย่างเดียว นี่ใช้กล้องหลังฮะ นี่คือกล้องหลัง นะฮะ กลับมากล้องหน้า นี่ฮะ แต่ทั้งนี้นะครับสำหรับ ตัว video call สำหรับ iPhone นะฮะ ถ้าเกิดคนใช้ PC แล้วเล่น video call อยู่ แล้วเราจะพิมพ์ข้อความ จากตรงนี้เดี๋ยวผมกดให้ดู นี่ IM เนี่ยฮะเรียก IM ขึ้นมา ครับ ถ้าเกิดเป็น PC กับ PC ด้วยกันเองเราจะเห็นข้อความใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดเป็น PC เชื่อมต่อกับ iPhone มันจะไม่เห็นฮะ เพราะว่า มันเหมือนเราต้องวางสายก่อนเราถึงจะมองเห็น ข้อความที่เราที่ทางนู้นเขาส่งมาให้เรานะฮะ นี่ผมจะทำตัวอย่างดูนี่เห็นไหมฮะมันถึงจะมี เตือนขึ้นมาว่ามีใครโทรเข้ามาฮะ ก็อาจจะยังถือว่าเป็นข้อเสียเล็กน้อยๆฮะซึ่งมันก็ต้องควรจะแก้ต่อไปครับผม นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้ว หลักๆก็เพิ่มเข้ามาเท่านี้ครับ